ตอนนี้ปาทุกท่านมาที่มุมหนึ่งของเมืองปูซานเกาหลีใต้เจ้า
เรากินหมูกระทะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
ค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
เอเปกต่อค่ะ
เอเปกต่อ
มีความสุขอิ่มต้อง
มีความสุข ไปแล้วเจ้า บ้านตึงเมืองเห็นหนึ่งคนหันหน้ามา ต้นไม้อยู่บนรถเต็มแล้ว
มาเลย
ไปเลยไปเลย เฮ้
อร่อยหมูย่าง
ไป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 
มาดีมาด้วยเล็งแล้วก็ ไปปัดทำไมไม่ต้องปัดแล้ว
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถได้แล้ว
ถ่ายพระเจ้า
นะคะ